늘 숨겨왔던 나만의 생각을 이젠 보여줄래. Take it up, take it up, mine. Break it up, break it up, mine. 이제는 내가 모두 I can change. I'm on top, top, top. 이젠 나를 위해 reset. I can stop, stop, stop. 모두 나를 위해 reset. Stop, stop, really, really play. Click, click, click.
สนับสนุนโดย น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวชนิดแคปซูล ผสมโสม และแอลอาร์จีนีน เอ็มออไรซาโกลด์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ Fifth TV นะครับวันนี้ก็ VJ ไว้ครับ จิตราคูฟุ้งมงคลเสถียรมารายงานตัวกับน้องๆทุกคนแล้วนะครับเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันเสาร์เลยนะครับตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึง 6 โมงตรงเรามีนัดกันนะครับ นัดอะไร นัดมาฟังเพลงกัน นัดมาฟังสาระความบันเทิงกันนะครับ ไม่ว่าน้องๆจะเป็นคนที่ชอบฟังเพลงไทยนะครับ หรือว่าจะชอบฟังเพลงเกาหลีเพลง Asian เราก็มีมาเปิดให้ฟังกันอย่างโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเชียว แต่ว่าก่อนอื่นนะครับไม่ใช่ว่าเราจะเปิดเพลงอะไรก็ได้ แต่ว่าน้องๆครับทุกๆคนเลยสามารถที่จะขอเพลงได้นะครับ ร่วมสนุกได้ร่วมเป็นดีเจกับเราก็ได้เหมือนกันครับ เพราะว่าคุณผู้ชมสามารถขอเพลงมาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง SMS หรือว่าทางโฟนอินก็แล้วแต่นะครับ ทาง SMS เนี่ยขอมาได้ทางด้านล่างนี้เลยนะครับ ที่เบอร์ 4221559 ครับผม 4221559 ใครเป็นแฟนคลับประจำรายการจะรู้ดีว่าถ้าเกิดว่ารายการนี้มาปุ๊บเนี่ยน้องรีบขอเพลงเข้ามาก่อนนะครับ ใครขอก่อนเรารีบเปิดให้ก่อนเลยจัดเต็มให้เลยจริงๆนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครบอกว่าพิมพ์ SMS โอ้โหพี่ไว้ มันช้ามากเลยหนูไม่ทันเลยหนูไม่ถนัดเลย โทรเข้ามาก็ได้ครับที่เบอร์ 029349774 นะครับ 029349774 เบอร์เดียวเบอร์เดิมเลยขอเพลงอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเรามีปุ๊บ จะรีบเปิดให้ทันทีเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเรามีกฎกติกาอยู่นิดนึงนิดนึงจริงๆเนื่องจากว่าเรามีศิลปินแล้วก็เพลงเนี่ยอยู่เยอะมากๆ ฉะนั้นทำให้บางคนเนี่ยอาจจะต้องแบบว่าเรียกว่าฟังเพลงที่ถูกใจบ้างหรือว่าไม่ถูกใจบ้างนะครับ ก็เป็นว่าถ้าใครจะขอเพลงเข้ามาก็ขอให้เป็นศิลปินที่ไม่ซ้ำกันก็แล้วกันยังไงซะก็แบ่งเพื่อนๆเราแบ่งแฟนคลับวงอื่นๆเนี่ยเขาได้ขอเพลงกันบ้างแล้วกัน อย่าลืมขอเข้ามานะครับ 029349774 นะครับแล้วก็ช่องทางการรับชมรายการของเราสมมติว่าน้องๆที่เคยรับชมรายการอยู่นะครับบางคนบอกเอ้ยรายการหายไปไหน ไปบอกเพื่อนได้เลยนะครับว่ารายการตอนนี้ไม่ได้หายไปไหนนะครับแต่ว่าน้องๆสามารถรับชมได้จากทางอินเทอร์เน็ตนั่นเองเป็นยังไงล่ะ สะดวกแล้วก็ง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ เพียงแค่คลิกเข้าไปเลยครับที่ www.globechannel.tv นะครับพิมพ์คำว่า www.globechannel.tv นะครับ globechannel.tv น้องๆ ก็สามารถรับชมรายการ Fifth TV ได้เป็นประจำเหมือนเดิมเลยตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เลย ก็คือเป็นประจำทุกๆวันนั่นแหละมาร่วมขอเพลงกันนะครับ มาร่วมสนุกกันเหมือนเดิมได้เลยนะจ๊ะ ส่วนตอนนี้ช่วงแรกนะครับเป็นเรื่องของข่าวในวงการเพลงบันเทิงไทยดีกว่า น้องๆจำวงนี้ได้ไหมครับ วง ETC โอ้โห ถ้าเกิดว่าพูดชื่อวง ETC ใครไม่รู้จักพี่หนึ่ง ETC นี่คือแบบโบราณมากอะเชยมากอะไม่ทันสมัยจริงๆ เพราะว่าตอนนี้นะครับวง ETC เขาได้ปล่อยซิงเกิลล่าสุดออกมานะครับ เป็นซิงเกิลที่ 4 แล้วนะครับ กับเพลงที่ชื่อว่า ใครนิยาม ใครนิยามล่ะ พี่ไวหรือเปล่า คุณผู้ชมหรือเปล่า หรือว่าใครเป็นคนนิยามขึ้นมา เราไปฟังรายละเอียดกันดีกว่านะครับ ก็ตอนเขาเรียกว่าตอนนี้เนี่ยวง ETC นะครับ ได้ปล่อยซิงเกิลเพลงที่ 4 ในอัลบั้ม Push ออกมาแล้วนะครับ ของทั้ง 5 หนุ่มมีใครบ้าง มีแน่นอนครับ พี่หนึ่งอภิวัฒน์นะครับ พงว่าหรือว่าเป็นคนที่ร้องนำนั่นเองนะครับ แล้วก็พี่โซ่แมนลักษ์นะครับ ทุ่มกานนท์นะครับ ก็คือเป็นมือคีย์บอร์ดของเขา พี่บีครับผม พี่บีโสตินันชัยรังการของเขานะครับ เป็นมือเขาเรียกว่าเป็นมือคีย์บอร์ด คนที่เก่งมากๆเลยนะครับ แล้วก็พี่โอเล่ด้วย พี่โอเล่ไพโรจน์นะครับผมเป็นมือกีตาร์ และพี่มิ้นท์ปรัชญารามโยธินนะครับเป็นมือเบส ตอนนี้เนี่ยพวกเขาทั้ง 5 คนนะครับได้ปล่อยซิงเกิลใหม่ล่าสุดออกมา ที่ชื่อว่า MV ใครนิยาม เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักครับผมที่แบบว่าคือเนื้อเรื่องเนี่ยจะประมาณว่าสมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยเรามีแฟน เราสมมตินะเราเป็นนักดนตรีใช่ไหมครับแล้วเราก็มีแฟนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏว่าเราก็รักกันมากอ่ะแล้วก็คบกันอยู่ดีๆ แต่ว่าวันหนึ่ง แฟนผู้หญิงของเราเนี่ยเขาต้องไปแต่งงานกับผู้ชายคนอื่น ซึ่งมีพร้อมกว่าเราไม่ว่าจะเป็นฐานะรูปร่างหน้าตาหรือว่าเงินทองนะครับ ถ้าเกิดว่าตามคำนิยามที่เขาชอบพูดกันเนี่ยหมายความว่า เราเห็นคนที่เรารักไปมีความสุข มันก็น่าจะดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราควรที่จะดีใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเขา แต่พอถึงเวลาจริง ๆ แล้วเนี่ยทุกคนแหละครับ ตัวเองไม่มีความสุขแล้วมันจะมีความสุขได้ยังไงนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของเพลงเพลงนี้ครับว่า MV ใครนิยาม หมายความว่าต่อให้ คนที่นิยามคำคำนี้ขึ้นมาว่า ถ้าเกิดว่าคนที่เรารักมีความสุข เราก็มีความสุข มันน่าจะไม่ได้จริงเสมอไปนะครับ เพราะว่าบางทีเราไม่มีความสุข แล้วมันจะตีต่างมันจะแอบว่าเรามีความสุขไปได้อย่างไรนะครับโดยที่เพลงเพลงนี้ MV ใครนิยามนะครับได้นี่เลย โอ้โห นางเอกของเขาไม่ธรรมดา ได้ VJ จ๋ามาเล่นให้นะครับผม แล้วก็ได้น้องแก๊ปธนเวศมาเป็นพระเอกมิวสิกให้นะครับ เรียกว่ามาร่วมการถ่ายทอดอารมณ์ซึ้งๆ อันนี้เลยนะครับ โดยที่พี่หนึ่ง ETC เขาได้ให้บทสัมภาษณ์ว่าอย่างนี้ครับผม เขาบอกว่า ดีใจมากครับที่แฟนเพลงให้การตอบรับดีมากๆ อันนี้เรื่องจริง เพราะตอนนี้เนี่ยใน YouTube นะครับยอดวิวของ MV อันนี้เนี่ยคือสูงมากๆเลย แล้วตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคลื่นวิทยุหรือว่าหน้าปัดทีวีก็แล้วแต่เอ้ยหน้าปัดวิทยุแล้วก็ตามทีวีสิพูดสลับกันหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าน้องๆเปิดไปดูหรือเปิดฟังวิทยุช่วงนี้เนี่ยคนจะขอเพลงนี้เยอะมากๆ ใครนิยามใครนิยามเขาบอกว่าทุกเพลงในอัลบั้มชุดนี้นะครับเรียกว่ามีการตอบรับอย่างเป็นอย่างดีก็ถือว่าขอบคุณมากๆเลย และตอนนี้พวกเราก็มีซิงเกิลใหม่ครับผมใครนิยาม ซึ่งล่าสุดพวกเราได้ไปถ่ายทำมิวสิกวิดีโอตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วด้วยสามารถคลิกเข้าไปชมกันได้เลยนะครับ วันที่ไปถ่ายทำเนี่ยเขาเรียกว่าสนุกดี เพียงแต่ว่าอากาศบ้านเราอย่างที่น้องๆรู้นะครับว่ามันร้อนมากยิ่งเดือนนี้ยิ่งร้อนสุดๆเลยนะครับแต่ว่าทุกคนก็ ตั้งใจทำงานกันอย่างเต็มที่มากๆเลยนะครับส่วนการร่วมงานกับจ๋าแน่นอนว่าค่อนข้างสนุกเพราะว่าจ๋าเนี่ยเขาเป็นกันเองมากและที่สำคัญคือจ๋าของเราเป็นมืออาชีพมากๆผ่านมาแล้วทุกงานนะครับเรื่องของการเค้นอารมณ์เนี่ยต้องยกให้คู่พระนางคู่นี้เลยคือ VJ จ๋ากับน้องแกล็บนะครับซีนในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะซีนอารมณ์ที่ต้องมีการ บีบน้ำตาบ้างต้องใส่อารมณ์ความสูญเสียเยอะๆเนี่ยจ๋าเขาเล่นได้ดีเพราะว่าอย่างที่เราสังเกตเห็นนะครับว่าจ๋าเนี่ยเขาเล่น MV มาหลายตัวมากๆคือเขาเก่งแล้วง่ายๆเก่งจริงนะจ๊ะก็เรียกว่าร้องไห้กันเกือบทั้งเรื่องเลยเรื่องนี้นะครับร้องทั้งคนเล่นร้องทั้งทีมงานที่ดูแล้วก็ซึ้งอินตามไปด้วยนะครับเนื้อหาของมิวสิกวิดีโอตัวนี้เนี่ยบอกเล่าเรื่องราวของความรักครับของนักดนตรีหนุ่มคนหนึ่งซึ่งน้องแก๊ปเนี่ยเขารับบทเป็นคนคนนี้นะครับกับหญิงสาวที่ชื่อว่าจ๋าก็คือน้องจ๋าเนี่ยแหละเขารับบทเป็นอันนี้นะครับในอดีตเนี่ยทั้งคู่รักกันมากแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยหญิงสาวต้องไปแต่งงานกับชายอื่นนะครับซึ่งเหมือนกับว่านักดนตรีหนุ่มจะต้องยินดีกับความรักของคนคู่นี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเจ็บมันไม่สามารถที่จะไปร่วมยินดีกับเขาได้นะครับทำให้เป็นที่มาของ MV ตัวนี้ใครที่ชอบนะครับวง ETC แล้วก็เป็นแฟนคลับติดตามเพลงของเขาเป็นประจำทุกเพลงอยู่แล้วอย่าลืมนะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเขากับเพลงที่ชื่อว่าใครนิยามไม่รู้ว่าเรามีหรือเปล่าถ้าเรามีเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูแล้วกันเนาะแต่สำหรับใครที่ชอบสามารถขอเข้ามาได้นะครับโดยการพิมพ์ 4221559 ครับหรือไม่ก็ 029349774 นะครับสามารถที่จะพิมพ์มาขอเพลงได้เลยไม่ว่าจะเป็นเพลงไทยนะครับเพลงเกาหลีใครขอได้อันนี้เดี๋ยวโปรโมทให้เขานิดนึงแล้วกันเขาบอกว่า ETC สามารถติดตามเพลงใครนิยามได้นะครับเราก็สามารถโหลดได้ด้วยโดยการกดดอกจัน1238433ครับดอกจัน1238433ผมไม่รู้เขาให้ตังค์ที่ไว้หรือเปล่าเดี๋ยวเราเข้าไปเก็บแล้วที่หลังละกันเอาเป็นว่าช่วงนี้ละกันนะครับขอฝากนิดนึงละกันร้อนร้อนเหลือเกินร้อนจริงๆนี่บ่นส่วนตัวเลยนี่ขนาดในสตูดิโอเรานะเปิดแอร์1 2 3 4 4ตัวครบอ่ะคุณผู้ชมปกติพี่ไว้เนี่ยรวมถึงเพื่อนๆ VJ จะบ่นว่าเฮ้ย นี่มันขั้วโลกเหนือหรือเปล่า เราเป็นชาวเอสกิโมหรือเปล่าทำไมมันหนาวขนาดนี้ แต่ว่าตอนนี้ครับ เปิดแอร์เต็มๆ 4 ตัวยังร้อนกันอยู่เลยนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้อากาศร้อนมาก เขามีข่าวเตือนอยู่ทุกภูมิภาคเลยนะครับ ว่าบางที่เนี่ยน้องควายของเราเนี่ยแหละ น้องควายเนี่ยพี่ไปดูข่าวเมื่อเช้านี้ ควายร้อนตับแตกอ่ะคิดดูดิ ตับแตกอ่ะ แล้วก็บางที่เนี่ยเขามีธรณีสูบ มีการพื้นยุบลงไปแล้วเป็นไฟไหม้ขึ้นมา โอ้โห น่ากลัวมากประเทศไทยช่วงนี้นะครับ ยังไงซะก็ระวังกันให้ดีกันแล้วกัน ส่วนวันนี้นะครับวันที่ 28 เมษายนเขามีข่าวหนึ่งเขาบอกว่าที่ภูเก็ตของเราเนี่ยอาจจะจม เฮ้ย จมจริงหรือเปล่า อยากรู้แล้วก็ติดตามช่วงหน้าไม่มีข่าวภูเก็ตจม แต่ว่าช่วงหน้ามีข่าวเกาหลีครับผมเป็นข่าวของการประกาศรางวัลนะครับ ของงานที่ชื่อว่า Park Sang Art Award ครั้งที่ 48 ใครได้อะไรไปบ้าง ตรงใจน้องๆหรือเปล่า แป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงติดตามช่วงหน้า เดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดย กาแฟปรุงสำเร็จ เอ็ม คอฟฟี่โกลด์